ปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาร้ายแรงที่ส่งผลกระทบต่อการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม และความมั่นคงของประเทศ เปรียบเสมือนเนื้อร้ายที่คอยกัดกินและบ่อนทำลายสังคมไทยมาอย่างยาวนาน ซึ่งในปัจจุบันพบว่ามีผู้เสพเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตามมติการประชุมสมัชชาองค์การสหประชาชาติ ได้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปี เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก
จำเป็นที่จะต้องอาศัย กำลังจากทุกฝ่ายช่วยกระตุ้นเร่งรณรงค์เพื่อให้ปัญหายาเสพติดหมดสิ้นไป โดยการให้ความสำคัญ ให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องกับนักเรียนในการควบคุม ดูแลและป้องกันปัญหาดังกล่าว จะช่วยให้นักเรียนและบุคคล ภายในครอบครัวปลอดจากยาเสพติด ข้อหนึ่ง ข้าพเจ้าจะเป็นกำลังสำคัญ ในการทำหน้าที่ พลเมืองดี ด้วยการร่วมรณรงค์ ป้องกันและต่อต้าน ยาเสพติดทุกรูปแบบ ข้อสอง ข้าพเจ้าจะ ขยายผล หน้าที่พลเมืองดี ไปยังคนอื่น ในสังคม ให้เกิดพลังแผ่นดิน เพื่อกำจัดยาเสพติด ให้หมดสิ้นไป ด้วยวิธีการต่างๆภายใต้กรอบ สิทธิมนุษยชน ข้อสาม ข้าพเจ้าจะช่วย ร่วมสืบสาน เจตนารมณ์ ดังกล่าวข้างต้น อย่างต่อเนื่อง ถ่ายทอดจากรุ่นหนึ่ง ไปสู่รุ่นหนึ่ง ตลอดไป ไม่มีสิ้นสุด เพื่อให้แผ่นดินไทย ปลอดภัยจากยาเสพติด นับตั้งแต่ วันนี้ เป็นต้นไป ขอขอบคุณครับ
อย่างวันนี้นะพี่ๆทหารเองนะครับก็มาจากกองร้อยทหารม้าที่สี่ นะกองบังคับการควบคุมที่สอง หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่สี่ นะครับที่ตั้งก็อยู่ที่หน้าเขื่อน นะหน้าเขื่อนน้ำไปหน้าเขื่อนแม่มาวนะครับอยู่ตรงนั้น นะครับก็วันนี้ก็มีความยินดีนะครับที่ทางโรงเรียนที่ทางท่านผอ.นะครับได้กรุณาเชิญมาเป็นวิทยากรนะครับ ปริมาณเพิ่มขึ้น นะในการเสพ นะ นะครับ สองก็คือการเกิดอาการนะครับ เขาเรียกว่าอยากขาดยา นะครับขาดยาหรือมีความต้องการ ในการเสพติด ในการเสพยาเสพติด นะครับปริมาณมากขึ้น นะ นะครับแล้วก็ นะมีความต้องตั้งการมีความต้องการทั้งร่างกายและจิตใจนะครับอย่างรุนแรงตลอดเวลา หมายความว่านะถ้าเราไม่ได้เสพแล้วเนี่ยนะเราจะมีอาการ นะ เกี่ยวกับระบบประสาทนั่งนะ ทำให้เป็นคนวิตกจริตนะทำให้เป็นคน คุ้มคลั่ง นะพวกเราก็ได้เห็นนะครับตามสื่อข่าวต่างๆนะดูทีวีบ่อยๆเนี่ยนะครับพวกติดยาโดยเฉพาะยาบ้า
เวลาเขาสั่งแถวตรง มือสองข้างจะอยู่ข้างลำตัวแนบขนาดข้างลำตัว
เท้าชิด มือเนี่ย มือนี่ชิด มือชิดอย่างนี้นะ เดี๋ยวต่อไป ที่สอนซ้ายหันขวาหันกับหลังหัน ใช่ไหม
ท่าตรงเป็นท่าพื้นฐาน ก่อนจะไปฝึกท่าอื่นต้องท่าตรงให้ดีก่อน นะอ้าวครูสอนเลย นะท่าตรง
ถ้าซ้ายหันขวาหันใช่ไหมเรามีจังหวะนับใช่ไหม ซ้ายหัน หนึ่ง สอง
อ่ะเราบอกซ้ายเนี่ยเอาเอาส้นเท้าเปิดไปเท้าซ้ายขึ้นซ้าย อ่าเวลาหันปุ๊บเราก็หมุนไป นะเข้าใจไหมมันจะสัมพันธ์กันไอ้ไอ้ตัวเนี้ยนะใช้ส้นเท้าซ้ายเป็นจุดหมุน แล้วก็ปลายเท้าขวาเนี่ย นะมันจะตรงข้ามกัน ส้นเท้านะกับปลายเท้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยเวลาหมุนเห็นไหมมันจะหมุนง่ายนะ เนี่ยจะหมุนง่ายนะ ไม่ใช่เรา ไม่ใช้ส้นเท้าหมุนมันก็จะ เสียทรง นะอ่ะ เดี๋ยวครูสอนต่อ
ซ้าย หนึ่งสอง เดี๋ยวเอา หลัง หนึ่งสอง เอาต่อนะ หลัง เดี๋ยวจะสั่งซ้ายหันแต่ว่าปิดจังหวะไว้ก่อนขวานะ ขวาเอ้ย หนึ่งสอง เฮ้ยยังมียังมียังมี เข้าใจคนเดียวเข้าใจไหมเข้าใจครับ
เยี่ยมมาก
อ่ะมา
ต้องเล่น
เดี๋ยวต้อง หน้ายัด มือลง
แข็งแรง
หน้ายัด มือลง ตรงหน้ายัด
อ่า